บรูโน่พูดคุยกับสโมสรและผมเชื่อว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไป พร้อมมีข่าวเชื่อมโยงโอลลี่ วัตกิ้นกองหน้าตัวเป้าของแอสตันวิลล่า
มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน ล็อบดอสันครับนักข่าว tier สองจาก อี เอส พี เอ็น รายงานว่าอัลนาเซอร์ฮะหนึ่งในสโมสรของลีกซาอุดิอาระเบีย สนใจเซ็นสัญญากับบรูโน่ แฟร์นันด์สครับอัลนาเซอร์เนี่ยทราบดีนะว่าแมนยูต้องการเก็บบรูโน่ไว้ แต่มีความเชื่อว่าถ้าข้อเสนอที่ยื่นไปมากพอเนี่ยก็พอจะดึงดูดให้แมนยูปล่อยตัวได้ สำหรับตัวบรูโน่เองครับไม่ได้ถูกบีบให้ออกจากแมนยูนะ แต่ในเมื่อเขาอายุ ยี่สิบเก้า ปี เขาก็มีความกระตือรือร้นที่จะประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ทางเดวิดออนสตีนครับนักข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic รายงานก่อนหน้านั้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยได้พูดคุยกับบรูโน่ แฟร์นันด์สเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของเขาโดยสโมสรเนี่ยแสดงให้เห็นชัดเจนว่าพวกเขาต้องการให้บรูโน่อยู่ต่อ และกองกลางรายนี้ก็ปรารถนาที่จะอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดต่อไป แฟร์นันด์สครับและผู้ติดตามของเขาเข้าร่วมพูดคุยกับทีมผู้นำของสโมสรที่แคริงตันและพูดคุยกันเป็นระยะเวลานาน ในระหว่างการพูดคุยเนี่ยก็มีการเน้นย้ำถึงระบบของ เอเนออส ครับที่ตั้งใจจะสร้างทีมแมนยูยุคใหม่ในอนาคตด้วย ส่วนตัวผมเองนะครับผมเชื่อนะว่าบรูโน่จะอยู่กับทีมต่อไปครับ อย่างน้อยก็อีกสักฤดูกาลและไม่ย้ายออกในซัมเมอร์นี้ เพราะเขาเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมเราอย่างแท้จริง และอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้ครับว่าเขาคือคนที่เหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมของแมนยูชุดนี้ รวมไปถึงชุดใหม่ด้วยนะครับที่ เอเนออส จะสร้างขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับผมเชื่อนะว่าบรูโน่จะอยู่กับทีมเราต่อไปครับ อีกหนึ่งข่าวครับ อเล็กซ์ คุกฮะ นักข่าว tier สามจาก Talk Sport รายงานว่าคาเซมิโร่ คริสเตียน เอริกเซน และอันโตนี สามคนนี้อยู่ในกลุ่มที่สโมสรต้องการจะขายเขาออกไปในซัมเมอร์นี้ ส่วนในด้านขาเข้าครับ เขารายงานนะครับว่าแมนยูกำลังพิจารณาตามคำแนะนำของลอยคีน อดีตผู้เล่นแมนยู โดยยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวโอลี่ วัตกินครับซึ่งเป็นที่เข้าใจกันว่าวัตกินเนี่ยเหมาะสมสำหรับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในเวทีพรีเมียร์ลีก เซอร์จิม แรดคลิฟต้องการนำเขาเข้ามาเพื่อสนับสนุนและช่วยพัฒนาลาสมุส ฮอยลุนนั่นเองครับ มุมมองของผมก็ไม่แน่ใจนะว่าโอลลี่ วัตกิ้นจะมาหรือเปล่า แต่ถ้าถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้ แต่ไอ้ข้อเสียเปรียบของทีมเราครับ เพราะว่าแอสตันวิลล่าตอนนี้เขากำลังจะได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ ส่วนทีมเราครับยังไม่รู้เลยฮะว่าจะได้ไปเล่นบอลยุโรปหรือเปล่า เนี่ยแหละข้อเสียของทีมเรา ข้อได้เปรียบแทบไม่มี ต้องพูดคำนี้นะครับ ก็ต้องรอดูครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วโอกาสมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ครับที่ทีมจะสามารถคว้าตัวโอลลี่ วัตกิ้นมาร่วมทีมได้ ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ